เนื้อสะโพกแน่นๆ อาหารที่ข้อยชอบ ข้าวมันไก่พี่น้องเอ้ย ขึ้นมากินข้าวอยู่ห้างบิ๊กซี เอาหยัง สั่งแล้ว
ขาหมูบ่เฮ้ย อีแมวยังแม่ ข้าวผัดก็จะหยุดได้ไหมเด้อ
เฮ้ย จ้ำให้เฮาแหน่นี่ เอาลงใส่ถาดให้เฮาแหน่ พิเศษที่เท่าใดน้อเนาะ
แม่น
มื้อนี้วันอาทิตย์ ลูกค้าหลายอีหลีแม่ นี่เลย
ข้าวมันไก่รวมนี่แหละ
สิเหลือจักบาท ถ้าเบิ่งก่อน เหลือจักบาทเนาะ เอาสิ เหลือ 420 วันนี้ทำตัวเป็นคนรวยหนึ่งวัน
อุ๊ย คนรวยเขาไม่นั่งกินอย่างนี้นะ
เอ้า
โอ้ ชาบงชาบู
เออ อะไรอย่างเงี้ย
KFC
เออ
อันนี้มันแค่
เอ็มคง MK
59 69 เอง
บ่สมฐานะ
ไม่ค่ะ แต่จะกินอยู่นะก๋วยเตี๋ยวเรือ ว่าจะกินนู่นน่ะ โต๊ะมันว่าง ลูกค้าเต็มอยู่
เหลือจักบาทนะ เออ ยังอยู่ นี่แม่เอายัง ยายมานั่งนี่แล้ว พอสิได้ถ่ายคลิปให้กูนะฮะ ยังเกาะ เออ <laughs> ไปหาเอาเหรอ เพียเด้ เอาสุปนี ไปยังพุ้น พากันไปวัดหลวงปู่ศิลา แล้วก็มากินข้าวอยู่มุกดาหารพี่น้อง อยู่บิ๊กซี ไผว่าบิ๊กซีมุกดาหารบ่มีลูกค้า อยากให้มาเบิ่งเด้เนาะ แตกวุ่นๆ อยู่ ก็ยังคือเก่าพี่น้อง ยังคือเก่า ยังหลายอยู่ ได้ตามอะไรมา
น่ากินนะ
ตามอีหยังของมึงนี่ เจอกับทีมงาน 11 คนสู แตกวุ่นๆ สวดๆ อยู่ไม่รู้ สองเอื้อน้องสั่งหยังเนาะ บิ๊กซีมุกดาหารพี่น้อง ที่เก่าที่เดิม กินซุมเฮา โอ้ย หิวเลยเด้อ ข้าวขาหมูบ่ เฮาสั่งข้าวมันไก่ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เฮาชอบที่สุดเนาะ อาหารประเทศไทยที่ชอบที่สุดก็คือข้าวมันไก่พี่น้อง โอ้ย อีนี่ก็กินข้าวมันไก่คือกัน แต่มันเอาทั้งไก่ต้มไก่ทอด ของเฮาเอาไก่ต้มหนึ่งจานเลยกับข้าว ข้าวก็พิเศษไปเลยจ้า ป๊าด โตอีหยังมึงอีกอันนี้ มึงสั่งสองอย่างพู้น สแต็กกะเลียหลอพี่น้องเอ้ย
ว่าจะกินอันเย็นตาโฟ
ยังจักบาท
เหลืออีแม่ซอนอีก
สาคร น้ำจิ้มมึง กูได้แล้ว
328 เหลืออีแม่ซอนอีกนะ
เออ ไป ไป
ก๋วยเตี๋ยว
กินข้าวบนห้างค่ะ
อันนี้พิเศษเลย 60 บาท
อะไร ตำป่าเนาะ
แบบนี้
ตอนนี้กินข้าวค่ะพี่น้องค่ะ
แบบนี้
คุณอาสั่งข้าวมันไก่อันนั้น หนูสั่งข้าวมันไก่รวม
ก๋วยเตี๋ยว เลือกไปดู เลือกสองอย่าง
เข้าใจ
คุณอากินสองอย่างเลยเหรอ
ตาใหญ่กว่าท้อง
กินข้าวอยู่ห้างครั้งแรกพี่น้อง <laughs> ครั้งแรกที่เรากินข้าวเนาะคุณอาว ไปกับคุณอาในครั้งแรกของหนูเลย กินข้าวอยู่ห้าง
น้ำจิ้มกับน้ำส้มสายชูหลาย
เอ้า แม่ข่อย แม่ข่อยหาบ่อนนั่งบัดนี้ พี่น้องเอ๋ย บ่อนนั่งแม่ข่อยหั้นนะ
ว่าสิกินไก่ KFC ค่ะ โตมันเต็ม
หนูแลก 300 จักสิพอหรือบ่ <laughs> ซื้อสองอย่างนั้น 120 นะพี่น้องเอ้ย สองอย่าง คือตำกับ
กับข้าวอาหารแพง มันเลยแพงกว่า
60 กว่าบาท
เริ่มต้น 40 40 50 60
มันกะเนาะ ปกติ บ้านเฮาก็ยัง 50-60 ขนาดบ่ได้อยู่ในห้างนะ
ข้าวปุ้นเส้นน้อย
น้ำลายแตกเลยครับพี่น้องคะ
มาเป็นของกูนะ มา
อยู่ข้างหน้าพุ่น
ไปรูดเอาน้ำไปรูดเอาน้ำ
ข้างหน้า แบบ
พี่น้องมื้อนี้ขอเป็นคนรวยหน่อยเด้อพี่น้องมื้อนี้ รูดกินอาหาร
เอาเรื่องมันคือย่างไปข้างหลัง บอกว่าอยู่ข้างหน้าคือย่างไปข้างหลัง
อิหยังอะนะพุงนางสิบ่ออกมาน่ะ พุงพี่น้อง น่าเกลียดอะไรแม่ <laughs> พุงเฮ็ดโอดโซดจะสิว่าแนวซะ นางบ่รู้เรื่องนางบ่รู้เมื่อซ้ำ พุงออก ปานี่อยู่ไสบัดนี้ โอ้อยู่ฝั่งนั้นเขาไปสั่งเอาหยังฝั่งนั้นวะ มาเด้อพี่น้องเด้อ กับข้าวไทยอร่อยที่สุด นานๆทีได้มากินพี่น้อง อร่อย เรื่อยไปไสวะ
เดี๋ยวน้ำ แต่มึงน้ำว่าบอกน้ำข้างหน้าข้างหน้าย่างไปข้างหลัง
ปรุงเองบ่ หึ
เอาเปิดแสดงเลยครับ
จัก ตอนออกมาตะวันน่ะก็แตกกันจักหนีไปทางใด มานี่ก็แตกกันอีกนะ จะพากันไปอยู่ไสอีกแหละ พี่น้องเอ้ย ตาใหญ่กว่าท้อง ย่านแต่บ่อิ่ม
เหลือบัดนี้
สั่งพิเศษ
สั่งข้าวพิเศษ
ไก่กับพิเศษ
ไก่ธรรมดา ไก่นะ 60 บาทราคามันนะ ไก่สับจานละ 60
ไก่ อันนี้ก็ยังเบิด 100 กว่าเลย สองจาน
65 ค่ะ
ครับ
จานละ 65
เอ้า 60 เออ อันนี้นะไก่นะ 60 แต่ข้าวนี่ 20 บาทหนึ่งนะ พอดีเป็น 80 ป๊าด โตข้าว 20 บาท บักหลายหนึ่งพี่น้อง แซ่บแซ่บ
65 ของหนูนะ